สวัสดีกันทุกๆคนครับมาร้านคาเฟ่เล็กๆครับข้างนอกเห็นไม่เท่าไหร่ครับแต่ข้างในเห็นแล้วต้องอยากเข้า นะครับตรงนี้จะอยู่ที่บ้านกระโพตำบลกระโพครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับร้านนี้จะอยู่ติดถนนเลยครับ ถ้าเกิดว่ามาหมู่บ้านช้างครับ ตรงกันข้ามกับโรงเรียนบ้านกระโพเลย ตามที่เห็นนะครับ ติดกับ โรงเรียนเลยครับตรงกันข้ามถนนนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นซุ้มเล็กๆให้เราได้ถ่ายรูป ตามที่เห็นครับ การจัดร้านถือว่าโอเคครับดูดีนะครับเดินเข้ามาข้างในอาจจะดูเหมือนเล็กๆครับแต่พอเรามาดูข้างในแล้วผมเห็นข้างหลังแล้วแบบ สุดยอดเลยครับอันนี้คือรูปแบบการจัดร้าน จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือบริเวณด้านหน้าเข้ามาก็จะมีตู้โทรศัพท์เล็กๆและจะมีจุดเช็คอินในการที่จะถ่ายรูปครับมีน้ำตก นี่ดูดีครับ บริเวณด้านหน้า ยังไม่ถึงจุดไฮไลท์ครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามาบริเวณในร้านครับ แอร์เย็นๆสบายๆผอ.มานั่งก่อนแล้ว <laughs> นี่ครับวันนี้บริเวณภายในร้านเมนูราคาก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับห้าสิบบาทราคาพอๆกันกับร้านกาแฟทั่วๆไปครับการตกแต่งภายในครับเป็นแบบนี้แอร์เย็นสบายนะครับภายนอกเดี๋ยวเรามาดูกันครับถ้าในกรณีที่ชอบแบบธรรมชาติก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เดินเข้ามาข้างในนี่โอ้โห เห็นแล้วอยากอยากจะให้หลายๆคนได้ลองแวะมานั่งดูครับบรรยากาศธรรมชาติชิลๆมองไปเห็นทุ่งนามองเห็นความเขียวขจีแล้วแบบ นี่ครับ มีเปลให้นั่งเล่นด้วยหรือถ้าในกรณีที่แบบชอบแบบห้อยขามาตรงนี้นะครับเมนูแนะนำนะครับแล้วแต่ฝั่งทางด้านนี้เอาละนะครับก็จะเป็นแบบสไตล์วินเทจหน่อยนะครับด้านนู้นนี่ครับ ข้าวฟ่างคาเฟ่ครับแอดกระโพหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ มุมในการที่จะนั่งก็หลายจุดหลายที่เลยครับโอเคมากนะครับอยากจะให้หลายๆคนที่มาหมู่บ้านช้างครับแวะมานั่งพักผ่อนสบายๆก่อนที่จะเดินทางต่อครับ ข้าวฟ่าง คาเฟ่โอ้ทางด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์โรมันนะเนี่ย ดูดีครับเป็นการปูหญ้าเทียม แล้วข้างบนตรงนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกัน นี่เดินขึ้นเข้ามา มีเปยวนให้นอนเล่นนั่งเล่น แล้วตรงนี้ก็จะสัมผัสกับบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีนู่นนะครับ ทางด้านนู้น ดูดีมากนะครับด้านหน้าไม่เท่าไหร่ครับแต่เข้ามาข้างในแล้วรู้สึกโอเคมาก ดูดีครับดูดี เมนูราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับราคา สี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่จะเป็นราคา standard อยู่แล้วนะครับสำหรับในเรื่องของคาเฟ่ที่เราไปกินกันทั่วไป นี่ครับ ดูดีเลยครับ ทางด้านนี้ นี่มีเป มีหาชิงช้าให้นั่งเล่น นะครับ ทะลุเข้าไปครับ มาทางด้านนี้ มีมุมแต่ละมุมแต่ละจุดให้เราได้นั่งว่าเราอยากจะนั่งตรงไหน นี่ครับใต้ต้นไม้ก็มี โอ้โห <laughs> โอเคเลยครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นหูยพื้นที่เล็กๆครับแต่ก็จัดการได้ดีมากนี่ครับ มองไปก็จะเป็นชายทุ่ง ยามเย็นๆครับเวลาในขณะนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่โมงครึ่งครับผมกลับมาจากไปเป็นวิทยากรครับก็เลย ขอแวะพักสักนิดหนึ่งครับ พามาดูกันเช็คอินครับที่นี่ครับ ข้าวฟ่างคาเฟ่ ดูดีเลยครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ดูสวยมากมุมทางด้านนู้นเดินเข้าไปดูกัน อันนี้เป็นห้องน้ำเขานะ ขนาดห้องน้ำยังดูดีขนาดนี้เลย เป็นสไตล์นอร์ดิกตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินข้างๆห้องน้ำ แล้วก็จะมีเต็นท์กลางนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปกินกาแฟได้หรือเปล่า <laughs> น่าจะได้นะถ้าไม่ร้อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูแนะนำในร้านกันว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ก็สั่งไว้อยู่ครับ แต่ที่ชอบก็คือบริเวณด้านนอกครับ ดูดีครับดูดีเพื่อที่จะเป็นแนวทาง นะครับสำหรับคนที่ เป็นคอกาแฟครับ แวะมาได้ ทั้งรสชาติแล้วก็บรรยากาศ เดินเข้าไปดูภายในกัน มีสองท่านสั่งไว้แล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างใน เมนูที่จะ แนะนำเพิ่มเติม เข้ามาแล้ว เนี่ยครับ อ่ะเป็นไงสั่งแล้ว
เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วสั่งอะไรบ้างครับนี่
เป็นเมนูคาปูชิโน่ปั่น
คาปูชิโน่ปั่นแล้วก็
มีชาเขียวปั่น
ชาเขียวปั่นอืม
อ่าใช่
จะเป็นแบบนี้ครับเมนูราคานี่ไงครับราคาถือว่าเป็นเรื่อง โอเคเลยครับทั่วๆไปนี่ครับชัดเจนว่าเราต้องการที่จะเป็นอะไร
ชัดเจนนะครับ
นี่ครับเปิดตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนครับผม
แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันนะครับก็มาได้ครับที่ ข้าวฟ่างคาเฟ่ครับ Coffee Tree นะครับ อยู่ที่บ้านกระโพครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ผ่านเข้ามาก็ถือว่านำบรรยากาศอีกหนึ่งร้านครับได้มาฝากกันกับคอคาเฟ่นะครับวันนี้เจ้าภาพเรานั่งอยู่ท่านผู้อำนวยการ
ชนิด
ชัยนิดแหมจะเป็นชัยวัฒน์ตลอดเลยโอเคครับขอบคุณครับบรรยากาศดีๆด้านนอกมองไปครับ